สวัสดีครับท่านผู้ชมครับพบกับผมป๊อกบ้านปูน Official อีกครั้งหนึ่งครับวันนี้ จะเป็นคลิปนี้ครับจะเป็นคลิปพิเศษนะครับสำหรับเพื่อนๆไม่ได้เป็นการ รีวิวรถ แต่ว่าจะเป็นคลิปที่จะนำเสนอทุกท่านนะครับเกี่ยวกับเรื่องของ น็อตไทเทเนียมนะครับน็อตไทเทเนียมหลายๆคนเคยเห็นแล้วว่าอาจจะเป็นสีน้ำเงินสีม่วงสีเขียว สีอะไรแล้วแต่แต่จริงๆแล้วอย่างที่ทุกท่านทราบว่าไทเทเนียมจริงๆวัสดุมันเนี่ยสีเดิมๆจะเป็นสีเงินเงินนะฮะเหมือนสแตนเลสหรือว่าเหมือนอลูมิเนียมนะครับแต่จริงๆแล้วไทเทเนียมเนี่ยจะเป็นสีแบบนั้นนะครับแต่ว่าผ่านกรรมวิธีทำให้อ่ามันจะเป็นพวกคอท่ออ่าเป็นน็อตหรือว่าเป็นอะไรก็แล้วแต่ที่เป็นวัสดุที่ไทเทเนียมสามารถทำได้นะครับมาเปลี่ยนสีกลายสภาพมาเป็นสีต่างๆที่ท่านเห็นกันนะครับวันนี้จะมานำเสนอเกี่ยวกับน็อตไทเทเนียมซึ่งจะทำสีนะฮะคลิปนี้จะมานำเสนอเกี่ยวกับการทำสีน็อตไทเทเนียมให้เป็นสีน้ำเงินสีเขียวสีม่วงจากสีเดิมๆสีขาวๆนะครับท่านผู้ชมครับต้องขอบคุณทุกท่านด้วยนะครับที่เข้ามากด subscribe ให้กับป๊อกบ้านปูนนะครับช่องของเราค่อยๆโตนะครับไม่ต้องก้าวกระโดดค่อยๆเป็นค่อยๆไปอยู่กันแบบพี่น้องนะครับค่อยๆเป็นค่อยๆไปค่อยๆทำทำเพราะใจรักอยากนำเสนอนะครับวันนี้ผมอยู่ที่ร้าน ลูกพี่ใหญ่นะครับย่านประชาสงเคราะห์ ในนามของ P Auto Part หรือว่าเฮียพบคบไม่ได้แต่ใครไม่คบก็เรื่องของเขาแต่กูคบฮะเพราะว่า มีแต่ให้ ไม่ต้องพูดเยอะเดี๋ยวหาว่าอารีหาว่าเลียหาว่านู่นนี่นั่นให้ดูการทำแล้วกันนะครับท่านผู้ชมครับไม่เสียเวลาครับไปดูเลยดีกว่าว่าวิธีการทำน็อตไทเทเนียมเขาทำกันยังไงตามผมมาเสี่ยเกมมาเนี่ยงาดูเลยฮะ ขอบคุณมากครับเสี่ยเกมโทจูเนอร์ สวัสดีครับพี่
สวัสดีครับ
โอ้โหทุกคนนี่ถ้ามาร้านพี่ภพต้องรู้จักเขานะฮะสวัสดีพี่ทำอะไรอยู่พี่
ทำสีน็อตไทเทเนียม
ทำสีน็อตไทเทเนียมทำยังไงอ่ะ อันนี้คือน็อตเดิมๆอ่าไทเทเนียมเดิมๆนะครับ
น็อตเดิม
และเราจะมาทำให้มันเป็นสี
สีเขียว
สีเขียวอะดูนะ แป๊บ จี้เข้าไปเฮ้ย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  เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยยังไงวะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมาแล้วว่ะ ตอนแรกเป็นสีม่วง เริ่มเป็นสีน้ำเงินสีเขียวแล้วนะฮะ เฮ้ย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 วิ่งดิเอวิ่งดิเอเฮ้ย เฮ้ยเย็ดเก้
เดี๋ยวเปลี่ยนสีก่อนนะ
โอ้โหทำ ทำได้ไงอ่ะ เพื่อนๆครับดูเอาเลยฮะดูไปพร้อมกันฮะ อันนี้ตัวอะไรพี่
ตัวปรับไฟ
ไฟฟ้าเหรออ๋อ และเนี่ยพี่
หัวหัวช็อต
หัวช็อต ก็คือช็อตสี วิธีช็อตน็อตไทเทเนียมอ่ะดูเอานะช้าๆช้าๆพี่ไก่ช้าๆอ่ะจมลงไปฮะ
อันนี้สีน้ำเงิน
สีน้ำเงินนะอ่ะจี้ไฟฟ้าลงไปปรับไฟ เฮ้ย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 มาแล้วว่ะ เฮ้ยเฮ้ยมาแล้วว่ะ เฮ้ยแกดูดิแก โอ้โหจากสีเลดนะฮะกลายเป็นสีน้ำเงินนะฮะ น้ำเงินแล้วนะฮะเพื่อนๆดูฮะ โอ้โห ชัวร์เลยฮะชัดเลย อ๋อวิธีทำคือช็อตสีใช่ไหมพี่
ใช่
อ๋อช็อตทำให้นั่นนี่น้ำยาอะไรพี่
น้ำยาพิเศษของมันอ่ะ
น้ำยาพิเศษของมัน
ไว้ใช้ช็อต ใช่
โอ้โห ต้องขออนุญาตพี่แก่นด้วยนะวันนี้มาล้วงลึกเลยนะ ไม่มีใครก็ได้เห็นนะฮะนี่คือวิธีการทำน็อตไทเทเนียมนะฮะดูฮะท่านผู้ชมฮะสีน้ำเงิน ใช่ไหมพี่
ใช่ใช่
จีเข้าไปไฟดูดเดี๋ยวทั้งเนี้ย
ดูดดูด
เอามือจิ้มลงไปเรียบร้อยเลยนะ โอ้โห
แสบนิดนึง
แสบ แป๊บเดียวครับท่านผู้ชมฮะ กลายสภาพเป็นสีน้ำเงินนะฮะ โอ้โหดูฮะสวยงามเลยฮะดูฮะ อันนี้คือน้ำยาอะไรพี่
ไอ้นี่น้ำยาเช็ดกระจก
อ๋อน้ำยาเช็ดกระจกแช่ทำไมพี่
ฆ่าเชื้อฆ่าอะไรเฉย
เออเฮ้ยดูเลยฮะ ท่านผู้ชมฮะ ทำให้เห็นกันจ่าๆแล้วนะฮะ
เดี๋ยวทำสีม่วงให้ดู
สีม่วงก็ได้เหรอพี่โอ้โห อันนี้สีน้ำเงิน สีม่วงกับสีน้ำเงินอ่ะมันต่างยังไงระบบไฟเหรอพี่
ไฟมันจะอ่อนลง
สีม่วงอ่อนลงน้ำเงินต้องแก่กว่า
ใช่
อ๋อเหมือนร้อนกว่าพูดง่ายๆอ๋อแล้วสีเขียวอ่ะ
เดี๋ยวไฟแรงเลย
อ๋อแรงสุดเลยใช่ไหมเขียวอ๋อ พี่อย่าจี้มาโดนผมนะ ไฟดูดผมเลยนะพี่ อันนี้สีม่วงนะฮะ
สีม่วง
โอ้โหนี่ฮะแป๊บเดียวฮะม่วงแล้วฮะ เย้เย้เออว่ะ
จะต้องล้างไว้เช็ดมัน
เออว่ะเฮ้ย
แบบนี้
โอ้โหนี่ฮะสีม่วงเลยฮะ เรียบร้อยแล้วพี่
เรียบร้อยนะ
จับมือจับได้ยัง
ได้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 เลย
นี่ฮะท่านผู้ชมฮะไทเทเนียมนะฮะกลายเป็นสีม่วงแล้วนะฮะ โฟกัสเออ โอ้โหสวยเลยฮะพี่ อันนี้คือขากระปุกปั๊มเหรอ
ขาวปลูกปั๊มฐานดำ
อ๋อ
ฐานดำ
ฐานดำนะฮะปั๊มฐานดำไอตัวเนี้ยเป็นตัวยึดกระปุกไม่ให้กระปุกสั่นนะและดูสีน้ำเงินหน่อยพี่
อันนี้น้ำเงิน
อ่านี่น้ำเงิน
หรือเขียวล้างก่อน
เพื่อนๆดูฮะ โอ้โหนี่แหละฮะ ชัดเจนมากฮะ
เขียว
นี่สีเขียวนะฮะ เขียวกับน้ำเงินก็จะคล้ายๆกันนะ
คล้ายๆกัน
อ่าคล้ายๆกันเขียวมันจะไฟแรงกว่า อ่าประมาณว่าไฟแรงกว่าสามสีนี้นะฮะ
เงินนมม่วง
สีม่วงอ่อนสุดนะฮะ แล้วก็น้ำเงินอมม่วงนี่ก็น่าจะแรง
เดี๋ยวเดี๋ยวทำสีทองให้ดู
สีทองก็ได้อะพี่โอ้โหพี่ โคตรเฟี้ยวเลยพี่ โอ้โหนี่แหละฮะ อย่างนี้ขายตัวเท่าไหร่พี่
ตัวร้อยแปดสิบ
ร้อยแปดสิบโอ้โหสองร้อยมีเงินทอนอ่ะเพื่อนๆ ต้องจัดแล้วล่ะ อ่าสองร้อยมีเงินทอนไทเทเนียมแท้นะฮะ เดี๋ยวจะทำสีทองให้ดูเพื่อนๆอันนี้ดูตัวอย่างสีไปก่อนนะ อ่านะอันไอกองนู้นคือสีเดิมๆนะอ่าสีเดิมๆมัน อ่าสีเดิมๆมันอ่าไปแล้วฮะ ระบบไฟฟ้าฮะ สีทองนะฮะ สีทองนี่ไฟจะอ่อนไหมพี่
ไฟอ่อนลง
ไฟอ่อนลงนะ ชอบว่ะ ชอบว่ะเฮ้ยมาว่ะ มาว่ะ มาว่ะ เรียบร้อยฮะ ดังใจฝันเลยฮะสั่งได้เลยฮะ โอ้โหนี่แหละฮะ มาแล้วจ้าสีทอง ว้าว หล่อแก โอ้โหสวยสวยทุกสีเลย
ไอ้ทำสีน้ำเงิน
สีน้ำเงิน อ่ามาสีน้ำเงินบ้างมีน็อตไหมพี่น็อตน็อต
เดี๋ยวแป๊บนึง
สวยทุกสีเลยอ่ะแต่ผมชอบสีม่วงว่ะ
น็อตไม่มีแล้วเหลือแต่
ข้อต่อข้อต่อ
เข้าหมดแล้วอ่าเหลือน็อต
น็อต
เดี๋ยวน็อตนี้ก็จะทำสีเขียวดิ
อ่าน็อต น็อตตัวเมีย
อันนี้แหละ
อันนี้นะอันนี้นะโอเคต่อไปสีน้ำเงินอีกนะฮะ ไฟก็จะแก่ขึ้น นะ เนี่ยมันอยู่ที่ระบบไฟนะอยู่ที่คน ทำด้วยว่าชำนาญหรือเปล่า นะมันต้องช่ำนะช่ำชอง อย่างพี่แก่นเนี่ยช็อตทั้งวันแล้วนะฮะ
ดีด
ดีด <laughs> นี่แหละเพื่อนๆดูฮะ สีน้ำเงินนะพี่อันนี้ โอ้โหแป๊บมาเลยนะฮะ เดือดนะน้ำเดือดเลยนะมันเป็นน้ำยาวิทยาศาสตร์นะฮะ เออเหอ เสร็จแล้วนะฮะ ด้วยความไวเลยนะฮะ สวย นี่ฮะโอ้โหครบทุกสีเลยนะฮะ
ครบแล้ว
น้ำเงินอมม่วงนะครับเขียวม่วงทองนะฮะเขียวอ่อนน้ำเงินอมม่วงนะครับฟ้า นี่นี่นี่คือวัสดุไทเทเนียมนะท่านผู้ชมฮะมีทุกสีนะสั่งได้เลยนะฮะก็หน้าร้านก็พอมีจำหน่ายนะฮะส่วนใหญ่จะเป็นของร้านเป้ เป้ก็มาสั่งทำไว้นะโดยพี่แก่นทำให้นะครับนี่นะนี่คือไทเทเนียมพี่แก่นหยิบสีเดิมให้ดูอันหนึ่ง อ่า จริงๆแล้วเนี่ยจะเป็นสีนี้อ่าเห็นไหมอ่านี่คือไทเทเนียมนะครับ อ่า สีขาวคือสีเดิมของมันนะครับวัสดุเดิมๆของไทเทเนียมนะครับ
อันนี้
แต่
อันนี้แบบเดิมเลยยังไม่กัดน้ำยามันจะเป็นดำๆมัน
อ๋อ
เวลาชุบแล้วมันไม่สวย
อ๋อมันต้องไปทำผ่านการผลิตก่อน
ใช่
อ๋อ
มันจะดำเวลานั้นมันจะตุ่นๆไม่สวย
สียังไม่ใสอะนะอ๋อ นะฮะมันต้องมีกรรมวิธีในการทำนะครับคลิปนี้นะฮะอยากนำเสนอให้เพื่อนๆได้รับชมนะครับเพื่อเป็นเกร็ดความรู้นะครับ
กระแสกำลังมา
ว่า อ่ากระแสมันกำลังมาสำหรับอ่าวัสดุไทเทเนียมซึ่งแม่งดีมากนะ เบามากนะฮะราคาสูงหน่อยแต่ว่า มันจบนะฮะ รับรองว่าเฟี้ยว เสียเกมเลยนำเสนออีกไหมนะเสียเกม เสียเกมมีอะไรเสนอเปล่า ไม่มีนะอ่านะครับเพื่อนๆนะฮะ ถ้าสนใจก็มาได้ที่ร้าน P Auto Part นะครับประชาสงเคราะห์ยี่สิบแปดนะครับก็จะเจอกับพี่แก่นนะฮะ ถ้าอยู่นะ <laughs> นะฮะ นี่เลยเห็นไหมประมาณนี้นะครับเพื่อนๆสำหรับวิธีทำสีน็อตไทเทเนียมนะครับ จริงๆแล้วทำทุกอย่างนะน็อตเนี่ยทุกชิ้นนะนะครับเนี่ยอย่างเงี้ยเนี่ยอย่างเงี้ยอ่า อันนี้เป็นพวกไล่ลมป่ะพี่
ไล่ลม
ไล่ลมนะอ่าไล่ลมนะครับไล่ลมปั๊มแบมโบ้นะฮะ อ่านะฮะ สวยงามมากนะฮะดูฮะ นี่เออนะฮะ สวยว่าสวยว่าไทเทเนียมนะฮะ สลงสลักนะฮะน็อตตัวผู้ตัวเมียนะครับ น็อตชุดสี โอ้โหนะฮะ แพงแต่ว่าจบนะฮะ สวยงามมากนะฮะ นี่นี่เลย นี่หัวซาลาเปา taper นะฮะโอ้โหเงาเลยชุดสีนะพี่หน้านี้
ใช่ใช่
โอ้โหใส่เวฟนะ ก็น่าจะจุกหน่อยอะถ้าใส่ทั้งคันน่ะ นะ เออ นะมันก็มีทุกอย่างนะที่เป็นของแต่งนะวัสดุไทเทเนียมนะครับคนไทยเก่งนะฮะ ชุบน้ำยาเรียบร้อยนะฮะ สีสวยเลย นะฮะ จ้าบจ้าบจ้าบมาเลยนี่สวยมากฮะเงาแวบเลยด้วย นะฮะ นี่ฮะวิธี ดี ไอ วาย ของคนไทยครับโดยพี่แก่นนะฮะ สวยว่ะหน้าโดน สีเนี้ยสีน้ำเงินเขียวๆเนี่ยถ้าใส่รถชุดรถผมนะชุดสีสีเขียวนะสีส้มนะโอ้โหโคตรขึ้นอ่ะ นี่อะไรพี่ตัวปรับ
น็อต น็อตเบอร์สิบ
อ๋อแล้วเบอร์สิบนะฮะ เออเว้ย ชุดสีทั้งคันราคาประมาณเท่าไหร่วะพี่รู้ปะ
ไม่รู้เลย
ไม่รู้เลยนะ ทำอย่างเดียว
ใช่ทำสีอย่างเดียว
ทำอย่างเดียวทำสีอย่างเดียว นะฮะ ก็น่าจะจุกอยู่อะถ้าโดนทั้งคันอะนะ แต่มันน่าโดนนะเพราะชุดสีเนี่ยใส่ส้มสมหวังผมเนี่ย
อ่า
สีนี้เลยเอาสีนี้เลยมันตัดกับส้มไง มันจะผ่องผ่องผ่อง เงินในกระเป๋าก็แฟบแฟบแฟบ นะ นะครับอ่าประมาณนี้แล้วกันเพื่อนๆครับคลิปนี้นะนี่คืออ่าตัวอย่างสีไทเทเนียมที่ทำได้นะครับ นะพี่แก่นทำให้ดูเลยว่าทุกสีเนี่ยสามารถทำได้หมดนะครับอยู่ที่เราอ่าปรับระยะของไฟนะครับอยู่ที่น้ำยาอยู่ที่ความช่ำชองของช่างด้วยนะฮะ นะสีประมาณนี้เลยสั่งได้นะครับเพื่อนๆนะฮะ โอเคครับอ่าพี่แก่นฝากหน่อย นะฮะนะกลับมาที่บล็อกบ้านปูนนะครับ
ครับ
อ่าสำหรับคลิปนี้นะครับต้องขอบคุณพี่แก่นแล้วก็อ่าร้านพี่ภพนะครับ พีออโต้พาร์ทประชาสงเคราะห์ซอยยี่สิบแปดนะครับ ที่อนุญาตให้ผมมาถ่ายคลิปให้กับเพื่อนๆได้ดูนะครับก็ต้องฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับการกด subscribe ให้กับช่องนะครับต้องขอบคุณจริงๆนะฮะอยู่เป็นเพื่อนกันไปกันเรื่อยๆนะครับผมก็ มีอะไรวิธีแปลกๆหรือว่าไม่ใช่รีวิวรถอย่างเดียวนะอยากจะนำเสนอเรื่อยๆนะครับวิธีการทำนะอย่างคลิปนู้นก็รีวิวเรื่องโช้คนะครับอ่าแล้วก็วิธีการทำท่อไทเทเนียมในการเป่าสีคลิปนี้ก็มาเกี่ยวกับเรื่องน็อตไทเทเนียม นะซึ่งเป็นกระแสที่ต้องบอกเลยว่ากำลังฮิตและก็กำลังนิยมกันเลยนะครับฝากติดตามด้วยกันครับสำหรับป๊อกบ้านปูน Official นะครับแล้วก็ทาง Facebook ป๊อกบ้านปูนชาวมายี่ขันด้วยนะครับทั้งสองช่องทางนะครับมีอะไรคอมเมนต์มาบอกกันได้นะครับคลิปนี้ลากันไปก่อนครับเพื่อนๆครับสวัสดีครับบ๊ายบาย เฟี้ยวว่ะไทเทเนียม ดูเลยดูเลยดูเลย สวัสดีครับ